สวัสดี นักศึกษา ทุกคนนะครับวันนี้เรา กลับมาพบเจอกัน เหมือนเดิมนะครับ วันนี้อาจารย์คงจะมา พูดถึงเกี่ยวกับชุดฝึก ระบบควบคุมนะครับ อีกแบบหนึ่งที่ อาจารย์ได้สร้างขึ้นนะครับเพื่อใช้ในการ เรียน ก็ เป็นลักษณะของการควบคุมโดยใช้เป็นจอ ทัชสกรีน นะครับ ก็จะมี ลักษณะนะครับ การใช้งาน ถ้าดูจากในรูปนะครับอาจารย์ มีรูปมาให้ดูนะครับก็คือเป็นจอทัชสกรีนนะครับในรูปนี้ นะฮะแล้วก็มีเป็นตัว Program นะครับก็คือบอร์ด control นะครับที่เราจะเขียน Program เข้าไป ทำงานร่วมกับ จอทัชสกรีนนะครับ เป็นลักษณะของ จอนะครับ แบบ ควบคุมนะครับโดยระบบสัมผัส นะฮะ ทีนี้ในส่วนของชุดทดลอง ที่อาจารย์ทำขึ้นนี้นะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อก็คือเราใช้เป็น protoboard นะครับในการที่จะ test ก็คือมีการเชื่อมต่อวงจร นะครับเกี่ยวกับสายสัญญาณหรือว่า ค่าของแรงดัน supply นะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ในการทดลองแล้วก็ทดสอบ นะครับในแต่ละ lab อย่างวันนี้นะครับ ที่อาจารย์ เอามาให้ดูเนี่ยอันนี้จะเป็นลักษณะของการ ทดลองแล้วก็ทดสอบนะครับ เป็นแบบ basic นะพื้นฐาน ให้เห็นภาพก่อนนะครับว่าเวลาที่เราจะ ประยุกต์ใช้ ตัวทัชสกรีนเนี่ยนะครับ กับ ในงานจริงๆเนี่ย เราจะต้อง มีการที่จะต้องเขียน Program หรือว่าต้องใช้ Program นะครับอะไร บ้างนะครับ เพื่อให้รู้ถึงขั้นตอนต่างๆนะครับรวมถึงการเชื่อมต่อสายต่างๆนะครับแรงดันที่ใช้ หรือว่าจะเป็นสายรับส่งนะครับ ข้อมูลนะครับก็คือ ตัวรับตัวส่งนะครับ TX RX เพื่อที่จะทำการเชื่อมต่อนะครับจาก บอร์ดทัชนะครับ ไปที่บอร์ด Uno นะครับที่อาจารย์ใช้ใน การทดลองนะครับเบื้องต้น ทีนี้ในส่วนของ การ test เนี่ยนะครับ อย่างวันนี้นะครับที่อาจารย์จะให้ดูเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของ ตัว Program แบบพื้นฐาน นะครับถ้าดูจากรูปนะครับเห็นว่า ก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีเป็นลักษณะของระบบทัชนะครับที่เป็นแบบ สวิตช์นะครับที่เราจะไปแตะหรือว่าไปสัมผัสที่หน้าจอเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของ การ off นะครับก็คือปิดอยู่นะครับ สั่งเปิดปิดระบบไฟนะครับอย่างตอนนี้ก็คือ ขึ้นสถานะก็คือเป็น LED off นะครับก็คือ LED สีแดงตรงนี้นะครับไม่ติด นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปทำการทัชนะครับหรือว่าไปแตะสัมผัสที่ ตรงสวิตช์นะครับณจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของ LED on นะครับจากสีแดงก็จะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ส่ง output ออกมานะครับ จากตัวบอร์ด control เนี่ยก็คือ มี LED เนี่ยนะครับ ติดขึ้นนะครับก็คือ หลอด LED สีแดงตัวนี้นะครับก็สว่างขึ้นมานะครับก็แสดงว่ามี output เนี่ยนะครับออกมานะครับตามที่เราทำการสั่งงานจากจอทัชสกรีน นะครับ ก็จะเห็นจากรูปนะอันนี้คือลักษณะของจอทัชสกรีนนะครับ ให้เห็นนะว่าเนี่ยเราสามารถที่จะดีไซน์ออกแบบ นะในส่วนของ รูปแบบนะหรือว่าการวางโลโก้หรือว่าเป็นพวก picture นะสัญลักษณ์ต่างๆนะรวมถึง ตัวสวิตช์นะโลโก้นะหรือว่าสัญลักษณ์ของปุ่มกดนะเราสามารถที่จะ ดีไซน์แล้วก็ออกแบบได้นะตามที่เราต้องการนะครับ ก็อันนี้จะเป็น แบบ LED on นะ off ก็จะเป็นลักษณะสีแดงนะ on ก็จะเป็นสีเขียว นะครับแล้วก็จะมีตัว text นะครับแสดง status ก็คือเป็นลักษณะสถานะนะครับการทำงาน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของภาพการต่อเบื้องต้น นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูในส่วนของตัว จอทัชสกรีนเนี่ยนะครับ จอทัชที่ อาจารย์ใช้เนี่ยนะครับไฟที่จ่ายให้กับ จอทัชสกรีนเนี่ยนะครับอาจารย์จะใช้อยู่ที่ แรงดันก็คือ 5 โวลต์ DC นะครับจ่ายเข้าไป นะครับผ่าน นะครับ สายนะครับเชื่อมต่อก็คือ 5 โวลต์กับกาวนะครับก็คือ เชื่อมต่อเข้าไปที่จอทัชก็คือเป็นไฟเลี้ยงนะครับอันนี้คือเบื้องต้นนะที่เราใช้งาน แต่ว่าเวลาเราใช้งานเนี่ย จริงๆเนี่ย สายสัญญาณเนี่ยก็จะมีทั้งหมดเนี่ยก็คือมี4เส้นนะที่เราใช้ นะก็จะมีสีแดงสีดำนะแล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินนะแล้วก็สีเหลือง นะก็คือเป็น TX กับ RX นะที่เราใช้งานนะแล้วแดงกับดำก็คือเป็นไฟบวกลบ นะ5โวลต์ DC นะแล้วก็กาวนะที่เราใช้งานนะอันนี้คือลักษณะของจอ นะอันนี้จะเป็นลักษณะของบอร์ดนะที่อาจารย์ใช้นะ ก็จะเป็น บอร์ดก็คือลักษณะ ขนาดของจอเนี่ยที่ใช้ใน lab นะก็จะประมาณ 2.8 นะนิ้วนะที่ใช้งานอยู่ นะครับอันนี้เป็นลักษณะโครงสร้างนะเวลาที่เราใช้งาน นะเบื้องต้นนะเห็นว่าลักษณะของบอร์ดเนี่ย มันสามารถที่จะใช้งานก็คือเราสามารถที่จะเขียน Program นะ โดยที่อัปโหลดตัว Program เนี่ยนะ อัพนะผ่านทาง แบบ SD card ก็ได้ นะครับก็คือเขียนเสร็จแล้วเนี่ยจาก Program เราสามารถที่จะใส่ SD card แล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ทำการ อัปโหลดนะครับ ส่วนของตัว Program เนี่ย Touch Screen เนี่ยเข้าไป นะครับอันนี้เป็นลักษณะของจอนะครับ 2.8 นิ้วนะครับ TFT นะครับเป็นแบบ HMI นะครับ Touch นะครับ Display นะครับแล้วก็จะมีส่วนของการ interface นะผ่าน แบบ port ก็คือเป็นแบบอนุกรม นะครับ ก็จะมีส่วนของ EEPROM นะครับเป็น Touch Sensor นะครับ CPU นะครับแล้วก็มีพอร์ตที่เราใช้งานอย่างเช่นเป็นพวก GPIO ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะต่อเชื่อมต่อใช้งานได้ นะครับในการทดลองต่างๆนะครับอันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับในส่วนของบอร์ด ก็ในส่วนของการทดลองเนี่ยนะครับอย่างเช่นที่อาจารย์ทดลองนะครับอาจารย์ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับสมมติ อาจารย์ทำการ แตะนะครับที่หน้าจอนะครับปุ๊บเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยพอแตะนะครับก็คือตอนนี้สถานะก็คือเป็น on เห็นไหมฮะถ้าเป็น off ก็คือสีแดง on ก็คือก็ LED ก็ติดนะครับ off ก็คือสีแดงก็ LED ก็ดับลง นะครับอันนี้ก็คือการใช้งานเบื้องต้น นะครับเห็นว่าใน lab เนี่ย ถ้าดูจากการทดลองหรือว่าทดสอบเนี่ยเห็นว่ามันดูแล้ว มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน นะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันก็จะมีวิธีการหรือว่าขั้นตอนในการที่จะ ทำการเขียน Program นะครับ อาจารย์คงจะ แบ่งมาเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ย ก็คือในส่วนของ จอ display นะครับที่เราใช้งานก็คือเป็นจอ touch screen นะครับเราจะต้องทำการเขียน นะครับก็คือออกแบบนะหน้าจอ touch screen ของเรานะว่าเราต้องการที่จะให้รูปแบบของหน้าจอของเราเนี่ยเป็น ลักษณะหรือว่าคุณสมบัติเนี่ยแบบไหน นะตามที่เราต้องการนะเราสามารถดีไซน์ออกแบบได้ นะอย่างเช่นในตัวอย่างนี้อาจารย์ก็เป็นลักษณะของ จอทัชนะที่อาจารย์ออกแบบไว้นะเหมือนในตัวอย่าง นะก็จะมีเป็น background นะก็คือพื้นหลัง นะมีโลโก้ต่างๆแล้วก็รวมถึงในเรื่องของตัว button นะก็คือส่วนของ สวิตช์ นะที่เราจะสมมติมันขึ้นมาว่าอันนี้มันคือปุ่มกดนะแล้วก็เป็น status นะสถานะการทำงาน นะก็ ในส่วนของการเขียนต่างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวอาจารย์คงจะทำเป็น ใบงานหรือว่าเป็นคลิปนะครับในแต่ละ คลิปเนี่ยก็จะเป็นการทดลองในแต่ละ lab นะเพื่อให้นักศึกษาได้เห็นถึงกระบวนการในการที่จะทำการ test หรือว่าทดลองนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะทดลองเขียนนะเราสามารถที่จะเขียนตาม format นะที่เราต้องการได้ นะข้อดีของมันก็คือว่าถ้าสมมติเราเขียนออกแบบเสร็จแล้วเนี่ย นะครับเราสามารถที่จะทำการ test นะครับก็คือไปคลิกที่ปุ่มของ debug ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ test นะครับการทำงานของ หน้าจอได้นะครับว่า จอที่ เวลาที่จอ touch screen เนี่ยทำงานเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับก็คือเป็นลักษณะแบบการ simulator นะครับหรือว่า simulate เนี่ย นะครับเราก็ทำการมาคลิกนะครับที่ปุ่มนะครับที่เราออกแบบ อย่างเช่นตอนนี้พออาจารย์คลิกปุ๊บนะครับมันจะขึ้นมาเป็นก็คือเป็น LED นะครับขึ้นสถานะก็คือเป็น on นะเพราะนั้นในส่วนของ simulator ตัวนี้นะครับก็จะแสดงสถานะนะครับขึ้นมาก็คือเป็นค่านะครับก็คือ 01นะแต่ถ้าเกิดอาจารย์ไปคลิกที่ปุ่มนะครับเดิมเนี่ย นะครับจาก on อาจารย์คลิกครั้งหนึ่งก็จะเป็น off นะสถานะ simulator ตรงนี้ก็จะเป็น 00 นะครับให้เราเห็น นะแสดงว่าอันนี้คือลักษณะของการทำงานนะเบื้องต้นคือเราสามารถ test ได้ นะครับว่าเรา ทดลองแล้วเนี่ยนะครับ Program ของเราเนี่ยมันทำงานได้ตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่า นะก่อนที่จะ ทำการที่จะ อัพตัวโค้ด นะครับ ก็คือที่เราเขียนเนี่ยนะครับด้วยตัว Program เนี่ย ที่อาจารย์ใช้เนี่ยนะครับใน Program นี้นะครับอย่างเช่นใน lab นี้อาจารย์จะใช้เป็น Nextion นะครับ Editor นะครับที่จะเขียนเป็นตัว หน้าจอ Touch Screen นะครับขึ้นมานะครับเป็นลักษณะของ HMI นะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะทำการ ดาวน์โหลดนะครับหรือว่าอัปโหลดผ่านทาง Serial Port ก็ได้นะครับแต่จริงๆเนี่ยที่อาจารย์ใช้เนี่ยณตอนนี้อาจารย์จะใช้เป็นลักษณะของ การแปลงไฟล์นะก็คือเป็นแบบ output ก็คือเป็น TFT นะไฟล์นะแล้วก็ เอา SD card เนี่ยนะครับมาทำการ copy ไฟล์ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปใน SD card นะครับจากนั้นเนี่ยก็นำไฟล์ที่ได้เนี่ย ไปทำการ โหลดนะเข้าที่ตัว หน้าจอนะก็คือที่บอร์ดของจอทัชนะครับแล้วก็ทำการ โหลดเข้าไปนะที่ตัวบอร์ดนะเพราะนั้นมันก็จะได้เป็นลักษณะ ของ จอที่เราออกแบบเอาไว้ นะครับเพราะนั้นในส่วนนี้เดี๋ยวคงจะทำเป็นคลิปนะให้นักศึกษาได้เห็นภาพนะการใช้งานแล้วก็การเขียน Program อีกทีหนึ่งโอเคนะฮะ เพราะนั้นอันนี้คือส่วนของ Program นะที่เขียนออกแบบในส่วนของจอทัชสกรีนนะครับ ส่วนอีก ตัวหนึ่งนะครับที่จะต้องพูดถึงก็คือก็จะเป็นส่วนของโค้ด นะครับที่ใช้ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราก็จะ ออกแบบนะครับ เป็นส่วนที่2นะครับก็ เดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดูนิดนึงนะครับ ส่วนแรกก็คือเป็นจอทัชนะก็คือส่วนนี้นะเมื่อกี้เราออกแบบได้แล้วนะครับได้ไฟล์แล้วก็ มาทำการใส่ SD card หรือว่าจะอัปโหลดเข้าไปก็ได้นะครับมันจะมีหลายวิธีนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เราจะเขียนโค้ด Program นะที่ใช้เป็นบอร์ด Arduino นะครับอย่างเช่นในที่นี้นะครับใน lab นี้ ในคลิปนี้เนี่ยอาจารย์ใช้เป็นบอร์ด Uno นะเพราะนั้นอาจารย์ก็จะเขียน นะโดยการที่จะ ใช้นะ Arduino เนี่ยเขียนขึ้นมานะก็จะมีโค้ด นะเราต้องการที่จะให้ตัวบอร์ด Uno เนี่ยนะครับทำการรับ Input Output เนี่ยเข้ามานะลักษณะแบบไหนแล้วก็ มีการเชื่อมต่อนะผ่านพอร์ตนะ Serial Port นะต่างๆแล้วก็ Output เนี่ยเราต้องการที่จะ ให้ Output นะครับ ออกที่ขาไหนเราสามารถที่จะกำหนดได้ นะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของโค้ดนะลักษณะแบบนี้ นะเพราะนั้นถ้าเกิดทุกอย่างนะเราเขียนถูกต้องนะเราก็สามารถที่จะทำการ อัพ นะก็คือทำการ อัปโหลดนะตัวนี้นะครับไฟล์ตัวนี้นะครับเข้าไปที่ ตัวบอร์ดนะ control นะก็คือของ Uno ได้เลย นะครับ เพราะนั้นสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมี 2 ส่วนนะถ้าทุกอย่าง Display นะครับเป็นจอทัชนะครับ Program ได้แล้วโอเคนะครับแล้วก็อัปโหลดเข้าไป เขียน Program ได้แล้วนะครับก็อัปโหลดเข้าไปนะครับเพราะนั้น 2 ส่วนนี้ก็จะทำงานควบคู่กัน นะครับก็เหมือนในตัวอย่างนะครับถ้ามีการกด นะครับการทำงานนะครับอย่างเช่นในคลิปนี้นะครับ กด นะครับ ที่ปุ่มนะครับที่เราดีไซน์ออกแบบไว้นะครับ ปุ๊บนะครับ on off on ก็ LED ก็ติด นะครับ off แตะอีกครั้งหนึ่งก็ดับนะครับก็คือลักษณะการทำงานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือ lab นะครับที่เราจะทำการ test แล้วก็ทำการทดลอง นะครับอย่างน้อยเนี่ยเวลาที่นักศึกษาได้ลง lab หรือว่าได้ทดลองจริงๆเนี่ย มันก็จะเห็นภาพ นะครับเห็นภาพการทำงานได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เข้าใจการทำงานเนี่ยของ ระบบทัชสกรีนตัวนี้มากขึ้นนะปัจจุบันเนี่ยเราใช้ จอทัชสกรีนเนี่ยเยอะ นะครับเพราะนั้นใน lab ของอาจารย์ตอนนี้ก็ พยายามที่จะทำระบบตัวนี้นะขึ้นมานะเพื่อให้นักศึกษาได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้ นะครับอย่างน้อยก็ได้เป็นพื้นฐานนะเพื่อที่จะนำเอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับในงานอื่นๆต่อไป นะก็เกี่ยวกับ ระบบควบคุมนะครับการเขียน Program ควบคุมต่างๆนะครับส่วน output ที่ได้เนี่ยที่จริงก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับเอาไป control เกี่ยวกับระบบ High Volt ก็ได้นะครับเป็นชุดรีเลย์ต่างๆเนี่ย นะครับที่เอาไปใช้งานจริงนะครับรวมถึงระบบ touch screen เนี่ย ยังมีอีกหลายแบบเลยนะครับที่เราสามารถที่จะเขียนตรงนี้เอาไปควบคุมได้นะรวมถึงเอาข้อมูลนะครับจาก ส่วนของ ภายนอกอย่างเช่นการแสดงค่าต่างๆเนี่ยสามารถที่จะดึงข้อมูลเนี่ยเข้าไปแสดงผลที่หน้าจอตัวนี้นะก็ได้ นะมีทั้ง Input ทั้ง Output นะอันนี้คือเบื้องต้น โอเคนะฮะเพราะฉะนั้น ก็ ถ้าเข้ามาเรียนใน lab นะครับหรือว่ามาเรียนกับอาจารย์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ คงจะได้ทดลองทดสอบ นะครับ lab แบบนี้นะครับทดลอง นะครับให้เกิดความเข้าใจมากที่สุดนะครับ อย่างน้อยก็ มีประโยชน์กับตัวนักศึกษาเอง นะครับโอเคนะฮะเพราะฉะนั้น ในคลิปนี้ นะครับ อาจารย์ก็คงจะ ขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาส นะครับเราคงจะ เข้ามาเรียนที่ lab นะครับแล้วก็ได้ทดลองจริงๆโอเคนะครับ สวัสดีครับ